สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับเอ็คอุบลคนก้นครัวครับ ก็ มาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่ๆน้องๆกินคือเก่าครับมื้อนี้สิมา ผัดคะน้าน้ำมันหอยครับ สู่พี่สู่น้องกิน จั่งใดก็ มักก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เน้นด้วยครับผม ส่วนประกอบกับบัวหลายครับมื้อนี้ สิผัดคะน้าน้ำมันหอยใส่หมูครับ สิมีคะน้า มีหมูมีพริกกระเทียมที่โขลกไว้ครับ น้ำมันหอยซอสปรุงรสน้ำตาลแล้วก็พริกไทยครับผม เดี๋ยวจั่งใดเรามา ลงมือเฮ็ดกันเลยครับผม เรามาลงมือเฮ็ดกันเลยครับผม ใส่น้ำมันลงไปครับ ตามด้วย พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ครับ คือเก่าครับผัด เจียวให้พริกกระเทียมเหลืองหอมจักหน่อยครับ เพื่อรสชาติกลิ่นจะได้หอมครับหอมพริกกระเทียม พริกกระเทียมเราได้ที่แล้วก็ ใส่หมูลงไปเลยครับ ใส่มาเป็น หมูกรอบก็ได้ครับ แต่มื้อนี้ผมบ่ได้เฮ็ดหมูกรอบครับก็เลยใส่ เป็นหมูชิ้นลงไปแทนครับ ตอนนี้ผมเอา ผัดพอให้หมูมันสุกครับ เมื่อหมูเขาได้ที่แล้วเขาก็ ใส่คะน้าลงไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ น้ำสะอาดครับจังหน่อย ไม่ต้องใส่หลายเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเรา ต้องปรุงรสอีกครับ เรามาเริ่มปรุงเลยครับ น้ำมันหอยครับ ใส่ไฟใส่เข้าไปน้ำมันหอย ซอสปรุงรส ตัดด้วย น้ำตาลนิดหน่อยครับ ประมาณนี้ ผัดไฟแห้งนะครับ น้ำเปล่าก็ต้องใส่หลายปานใดครับเพราะว่าในคะน้านี่เรา เวลาเราไปล้างมันก็สิ มีน้ำ อยู่สักหน่อยครับ นะครับ ตอนสุดท้ายเรา ใส่พริกไทยป่นลงไปเลยครับ ไม่ต้องผัดโดนครับเพราะว่าคะน้าสุกไวครับ เรียบร้อยครับปิดไฟ โอ้ หน้าตาก็ ใส่ได้ครับผม นี่ครับเมนูง่ายๆคะน้าผัดน้ำมันหอยใส่หมูชิ้นครับ เรามาตักใส่จานกันเลยครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ หน้าตา คะน้าผัดน้ำมันหอยใส่หมูชิ้นครับผม เมนูง่ายๆสไตล์คนก้นครัวครับ ใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้านครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เพื่อสิได้มีแฮงใจเฮ็ดเมนูใหม่ๆมานำเสนอครับผม จั่งใดมื้อนี้ก็ขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อครับผม สวัสดีครับ